เรื่องขยะในไทยอ่ะมันไม่มีคนทำ
มันไม่มีคนทำ วิธีที่จะดูก็คืออะไรคะ ถ้าไม่มีเบอร์
อาศัยความชาญฉลาดส่วนตัว
โอ๊ยเลิก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเปิดคลิปกันบนรถเลยนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้านะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันบนรถและพร้อมกับคนขับเก็บ ทักทายหน่อยค่ะ คนขับเก็บ ทำไมเงียบจังอะปกติเป็นคนเงียบแบบนี้เหรอคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขับรถไปที่บ้านของพิมม่านะคะ แต่ว่าจะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวรอให้พิมม่ามาบอกนะคะ นั่นคือบ้านหัวมุม น้องหมา สวัสดีค่ะ มารับพิมม่าค่ะ อันยังเจียว
ดูดิต้นมะพร้าวหายไปแล้วอะ
ต้นมะพร้าวคนเคยอยู่ไม่เห็นตัวเอง
มีคนขโมยไปเหรอ
ใครมันจะขโมยต้นมะพร้าว
เย้ รับพิมม่ามาแล้วนะคะ เมื่อกี้บอกว่าจะรอให้พิมม่ามาเฉลยวันนี้เราจะไปไหนกัน จะไปไหนกันคะ
กลับบ้าน
กลับบ้าน วันนี้เราจะพาทุกคนไปแยกขยะนอกสถานที่กันนะคะ เย้ แล้วเราก็กำลังขับรถไปที่มอเกษตรกันนะคะ
บางเขนค่ะ
มอเกษตรบางเขน
บาง
มอเกษตรกำแพงแสน
อ๋อใช่กำแพง
ก็คืออีกชั่วโมงหนึ่งเจอกัน มอเกษตรบางเขนนะคะ ก็อยู่ใกล้บ้านคุณพิมม่านะคะว่า
ค่ะ ไม่เขารู้หมดว่าบ้านกูอยู่ไหน
เราก็ต้องมารับเขาอยู่ดีถึงแม้มันจะอยู่ใกล้บ้านเขาก็ตาม
แน่นอนค่ะ
คือวันนี้เราเตรียมที่จะไปส่งขยะกำพร้ากัน แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ไปส่งกันอย่างเดียว คือเราจะไปช่วยเขาแยกขยะด้วย
วู
ไปเป็นอาสาสมัครอะไรอย่างนี้นะคะ
้
โครงการที่เราไปส่งขยะกันนะคะ ชื่อว่าโครงการขยะกำพร้าสัญจรนะคะ เป็นของ N15 นะคะ เขาอาจจะไปตั้งจุดรับขยะกำพร้านะคะ ตามกรุงเทพและปริมณฑล
กรุงเทพทั่วๆกรุงเลย
ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารว่าเขามาใกล้บ้านเราหรือเปล่า ก็ลองเข้าไปที่เพจ N15 Technology ได้นะคะ
เขาจะบอกจุดตั้งของเขาเนาะ
ใช่
แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าขยะกำพร้าคืออะไรนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกของพวกเราได้นะ
ค่ะ แปะลิงก์ไว้ให้ ปัง
ขยะที่เราเอามานะคะ ก็จะนี่จริงๆมีอีกหลายถุงมากตรงนี้ แล้วก็เขาอ่ะให้ใส่ถุงมาเนาะแล้วก็ใส่ถุงมาเยอะมาก ก็จะมีพลาสติกไม่ยืดกล่องแก้วน้ำพลาสติกเศษๆอะไรอย่างนี้
กล่องข้าว ก็เรียกว่าแทบจะครบทุกอย่างแล้วเนาะ เอาจริงๆ
ทางบ้านแล้ว
เอามาหมดบ้านแล้วนะคะ
ใช่
ใช
ใช่
่ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงมอเกษตรกันแล้วนะคะ วิธีการส่งขยะแบบ drive thru นะคะทุกคนก็คือเราจะเขียนชื่อกับเบอร์โทรให้เขาเพื่อที่เขาจะจดข้อมูลได้เร็วแล้วก็ง่ายนะคะ แล้วเราก็ส่งขยะให้เขาได้เลยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายมาก ตอนนี้มีรถมาต่อคิวเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราก็จะไปต่อคิวแล้วก็ส่งขยะกำพร้าไปเผากันนะคะ สวัสดีค่ะ
เล่นเบอร์โทรด้วย
นี่ค่ะ
เดินหน้าได้เลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ มีข้าวนี้เลย เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะคะอ๋อไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วง่ายมาก
ส่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันว่าเขาแยกอะไร แยกยังไงบ้าง แล้วก็ที่แยกเนี่ยเอาไปทำอะไรกันต่อเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยเขานะคะ ไม่รู้ว่าจะไปช่วยหรือจะไปทวงกันแน่นะคะ แต่ก็ไปกันเลย
จริงๆ N15 เขารับขยะไปเผาแทบทุกชนิดเลยนะ โดยเฉพาะขยะพลาสติก แต่ที่เรามาช่วยแยกวันนี้ก็เพราะว่าขยะที่หลายๆ คนเอามาส่งมีบางอย่างที่ยังเอาไปรีไซเคิลหรือเอาไปใช้ประโยชน์อื่นๆต่อได้อีก ถ้าถูกเผาไปเลยมันก็น่าเสียดาย ทาง N15 เขาเป็น partner กับองค์กรจัดการขยะอื่นๆ เพื่อแยกขยะที่ยังเอาไปใช้งานได้ออกมาใช้ประโยชน์ และขยะที่ส่งเผาก็เป็นขยะที่ไม่มีวิธีจัดการแล้วจริงๆ อย่างวันนี้เราก็ได้ไปช่วยทีมของพี่ป๊อปจาก plaplus ที่มาแยกพวกแก้วน้ำกล่องข้าว เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไป
แต่ PLA Plus ก็คือจริงๆ เราสนใจเรื่องขยะหลังการกินดื่ม พวกแก้วกาแฟกล่องข้าว
ค่ะ อืม
พวกนี้มันมีโอกาสที่ประชาชนจะล้างไปพร้อมกับล้างจานที่บ้านแล้วก็ตากให้แห้งได้มันก็จะมีโอกาสรอดในการรีไซเคิล
อืมอืม อืม
เริ่มต้นจากแก้วกาแฟก่อน ก็จะเอามาแยกเบอร์ครับ จะมีเบอร์ 1 เบอร์ 5 เบอร์ 6 เบอร์ 7 ด้วยความที่มันไม่มีกฎหมายหรือข้อจำกัดการให้เลือกใช้มันก็จะหลายเบอร์มาก
เลือกใช้แก้ว
เบอร์ 1เนี่ยมีคนรีไซเคิลอยู่น้อยมาก ที่เหลือก็จะไปทำพวกถนน เบอร์ 5 กลุ่มที่เหนียวๆหน่อย มันก็จะรีไซเคิลได้ แต่ว่าบางที่เขาก็จะมองว่าไม่เห็นเครื่องดื่มที่เป็น layer ข้างในเขาก็จะไม่ค่อยเลือกใช้ แต่จริงๆตัวนี้คือดีที่สุดก็คือรีไซเคิลได้ซาเล้งก็ซื้อ
ค่ะ
เบอร์ 6 จะเป็นเรียกว่า PS มันจะกรอบๆเหมือนกล่องซีดีอ่ะแบบ
บีบแล้วแตก
ใช่
บางๆใช้ง่ายๆใช้ทิ้ง
ใช่ มีคนรีไซเคิลน้อยเหมือนกัน แต่เรามี
ค่ะ
partner ที่ชื่อ YOLO Zero Waste นะครับช่วยรับให้อยู่
อา
สุดท้ายจะเป็นเบอร์ 7 ครับ เป็นพลาสติกที่ผลิตจากพืช ข้อดีของเขาก็คือว่าน้ำมันดิบมันจะเริ่มหมดแล้วก็จะเป็นพืชที่ปลูกทดแทนได้
ค่ะ
แต่ข้อเสียก็คือว่าพลาสติกพืชเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดเหมือนกัน
อืม
มันจะมีส่วนที่เราหมักไปพร้อมกับเศษอาหารได้ที่ชื่อว่า PBS ส่วนมากมันจะเป็นเคลือบแก้วกระดาษอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเป็นแบบ PLA เนี่ยตัวนี้จะต้องไปย่อยในสภาวะที่อุณหภูมิสูง ไม่สามารถที่จะย่อยได้ทั่วไป ถ้ามันมีระบบการจัดการที่ดีอ่ะมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่ว่าถ้ามันไม่มีระบบการจัดการปลายทางเนี่ยมันจะทำให้เกิดไมโครพลาสติกเพราะว่ามันแตกตัวเร็วกว่าไอ้พวกนั้นอ่ะก็เลยเหมือนเก็บตัวนี้ไปทำเป็นวัสดุก่อสร้าง
อืม
แล้วก็เอาไปทดลองเรื่องการย่อยสลายอะครับส่วนหนึ่งที่เราพยายามเก็บข้อมูลก็คือว่าเราอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยออกมาดูเรื่องนโยบายเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์มันควรจะเป็นเบอร์อะไร
อืม ควรจะควบคุม
คือใครที่ผลิตอะไรที่ออกมาจัดการยากเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องเสียภาษีรับผิดชอบร่วมกับผู้บริโภคนิดนึง
จริง
จริง
ดูผู้บริโภคต้องมานั่งแยกเบอร์อะครับ
จริง ใช่
ขนาดที่ตรงเนี้ย10 ล้อมารับเนี่ย N15 ต้องมาจากชลบุรีเกิดว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยแต่ละจุดแต่ละเขตเนี่ยทำแบบที่ N15 ทำมันก็สามารถที่จะทำระบบโลจิสติกขนส่งอะไรได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
อา
ทุกคน อันนี้นะคะ คือถ้าเราแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกเนี่ย มันก็จะไปเป็นเบอร์ 6 ได้เนาะ แต่ว่าเนื่องจากว่าสติกเกอร์มันแน่นมากๆแน่นสุดๆแกะไม่ออกก็คงต้องส่งเขา
นี่ก็คือล้างมาแต่ว่าเหลือนิดหน่อยนะคะปลายทางเขาอาจจะไม่มีทรัพยากรที่ต้องไปล้างต่อก็ต้องเผาแต่ว่าอย่างอันเนี้ย สะอาดก็คือให้ คืออันเนี้ยเราก็แยกตามเบอร์ใช่ไหม ตามเบอร์แบบหลักๆอะไรเงี้ย
ป่านี้สุดยอดเลยนะ คือไม่ใช่แค่แบบนี้นะ
ก็คือเป็นพลาสติกคนละชนิดกันนะคะ ถ้าอะไรแบบนี้คือถ้าไม่มีเวลาแยกอะก็ต้องส่งเผาอย่างเดียวเลยนะ ปัญหาที่เห็นก็คือมันจะมีพลาสติกที่แบบเลอะเนาะ ถ้าเลอะมากๆอะเขาไม่มีเวลาจัดการมันก็ต้องถูกส่งเผานะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าสามารถล้างจนมันแบบหายมันหรืออะไรอย่างนี้ได้ ก็จะถูกเอาไปใช้ประโยชน์ต่อนะคะ
ว่าอันนี้เบอร์อะไร
เดาว่า ขอเดาว่า5
5เป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ไม่
ทุกคนดูนะบางอันมันไม่มีเบอร์เลยนะเพราะฉะนั้นวิธีที่จะดูก็คือ
สุดไปสุดจริงสุด
อะไรคะถ้าไม่มีเบอร์
อาศัยความชาญฉลาดส่วนตัว
โอ๊ยเลิก
ไม่มันก็จะมีพวกแบบเนื้อเสียงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยความเคยชินนิดนึง
ถ้าเสียงแบบนี้ เป็นเบอร์อะไร เราไปช่วยเขามาเสร็จเรียบร้อย จริงๆ คือเขายังไม่เสร็จนะคะ นี่ก็ถ้าดูก็ยังเห็นว่ารถยังเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าตรงที่เราไปช่วยเขาแยก PLA Plus เนี่ยเขาจะปิดรับแล้ว เพราะว่า
เพราะว่าฝนจะตก
ฝนกำลังจะตกนะคะ
มันกำลังจะตกค่ะ
เกษตรไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
คือจากการแยกมาทั้งหมดเนี้ยก็คือทำให้รู้เลยว่าแยกขยะที่บ้านเนี่ยง่ายกว่ามาก
ง่ายที่สุดที่เราตั้งใจพาทุกคนมาแยกขยะกันวันนี้ก็อยากให้เห็นแหละว่าคนทำงานเขาเป็นกันไง แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอะที่เราอยากให้ทุกคนเห็นก็คือบางคนอาจจะคิดว่าเรื่องขยะในไทยอะมันไม่มีคนทำจะแยกไปทำไมสุดท้ายก็เทรวมอยู่ดีอะแต่ว่าข้างหลังอะทุกคนแบบทางคลิปที่เราถ่ายมาให้ทุกคนเห็นอะทุกคนก็จะเห็นแล้วว่ามันมีคนมากมายเลยนะที่เขาพยายาม
มันไม่มีคนทำ ที่เขามาทำตรงเนี้ย
ที่เขาแบบอยากสนับสนุนให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นอะดังนั้นการแยกขยะมันไม่เสียเปล่าจริงๆนะทุกคนที่เราเคยพูดกันว่าแบบพอเราไม่แยกอะแล้วปลายทางเขาต้องไปแยกที่โรงแยกขยะมันต้องใช้เวลาและทรัพยากรเยอะวันนี้เรารู้สึกเลยว่ามันจริงแบบจริงจะไม่รู้จะจริงยังไง
ใช่ จริง บางคนแยกมาแบบดีมากเลยด้วยซ้ำแต่มันไม่มีวันหมดอ่ะ
ดีมาก คือเรานั่งกันอยู่ตรงนั้นอะมันแบบเหมือนไม่ได้ขยับไปไหนเลยพอแยกอันนี้เสร็จมันก็มาอีกฝนก็จะตกแล้วเรามีเวลาแค่9
มันมาเรื่อยๆ
โมงถึงเที่ยงเนาะทุกคนเขาก็ทำงานมือเป็นระวิงอะไรเงี้ยสุดท้ายเราต้องตัดใจเราไปเผาเป็นพลังงานอะมันเยอะมากนะเราคิดดูว่าอันนี้มันแค่ส่วนหนึ่งที่คนเอามาแล้วถ้าแบบเป็นขยะของทางกทมหรือของทางจังหวัดอะ
เที่ยงใช่ เผาส่งเผา ไม่มีทาง <chuckles>
มันไม่มีทางที่มันจะแยกได้แบบจนสุดอะทุกคนดังนั้นยังไงการแยกอะมันไม่เสียเปล่าไว้ทุกคนถ้าแบบทุกอย่างมันครบวงจรอะมันง่ายมากเลยนะแต่ว่าวันนี้มันยังขาดการทำให้มันเป็นระบบเนาะแล้วก็ขาดความเคยชินของพวกเราเนี่ยแหละ
ใช่ จริง คือซึ่งพี่ๆเขาก็พยายามหาทางเนาะนี่คือแบบเขาสุดๆเลยนะกับการที่ว่าเขามาโคกันเพื่อให้เราเอาขยะมา
อืม
drop แค่ที่เดียวอ่ะก็มารับผิดชอบแยกทีหลังเอง
ใช่ ยังมีคนที่แบบพร้อมที่จะพัฒนาระบบตรงเนี้ยแล้วก็ถ้าเราช่วยกันมันก็คงแบบดีมากนะคะ
สุดท้ายก็คือถ้าเราแยกขยะขยะมันก็จะไม่เป็นแค่ขยะอีกต่อไป
และอย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานองค์กรอื่นด้วยนะคะ
จริง ไปติดตามได้นะคะ
บาย หมดแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว เอาไปถามพี่เขาสิ